สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะปอก็จะพาเพื่อนๆมาทำกระทงใบตองแบบสี่มุมค่ะ สามารถนำไปเป็นภาชนะใส่อาหารต่างๆได้นะคะ อย่างเช่นห่อหมกปลาช่อน หรือว่าใส่ขนมไทยแบบแห้งต่างๆก็ได้ค่ะ สวยงามน่ารักมากๆนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของวัสดุและอุปกรณ์กันเลยค่ะ วัสดุและอุปกรณ์นะคะ ก็จะมีใบตอง แล้วก็ไม้กลัดค่ะในส่วนของไม้กลัดนะคะ เพื่อนๆจะใช้เป็นไม้จิ้มฟันหรือว่าทางมะพร้าวแบบของปลาแบบนี้ก็ได้ค่ะ ตรงนี้ก็ตามสะดวกกันเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของใบตองนะคะ ให้เพื่อนๆตัดใบตองให้เป็นลักษณะวงกลม ขนาดตามที่เราต้องการใช้งานเลยค่ะ เรามาดูวิธีการทำนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ถ้าเราตัดในส่วนของใบตองเป็นลักษณะวงกลมเสร็จแล้ว ในคลิปนี้นะคะ เราจะตัดทั้งหมดสองแผ่นแบบนี้นะคะ แผ่นที่หนึ่งค่ะ ให้เพื่อนๆหันฝั่งสีด้านนวลขึ้นนะคะ โดยหันในส่วนของลายใบตองเป็นลายขวางแบบนี้ค่ะ ต่อไปค่ะ ในส่วนของใบที่สองนะคะ เราจะหันฝั่งที่เป็นสีเข้มขึ้นนะคะ แล้วก็จะวางขัดลายกับแผ่นที่หนึ่งค่ะ แผ่นที่หนึ่งนะคะ จะเป็นลายขวาง แผ่นที่สองจะเป็นลายตั้งค่ะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็วางให้ได้ขนาดที่เท่ากันแบบนี้นะคะ ทั้งสองแผ่นเลย ต่อไปค่ะ จับมุมมุมที่หนึ่งค่ะ จะเป็นมุมด้านบนสุดนะคะ จับให้อยู่ระหว่างกึ่งกลางมากที่สุดค่ะ จับมุมขวา ยกทับมุมด้านซ้ายค่ะ เนี่ยค่ะ ก็จะได้ในลักษณะนี้นะคะ ต่อไปก็นำไม้มากลัดเลยค่ะ นะคะ เมื่อมุมที่หนึ่งนะคะ เสร็จไปแล้วก็จะได้ในลักษณะนี้ ต่อไปมุมที่สองค่ะ จับให้ตรงกันนะคะ กับมุมที่หนึ่งก็จะเป็นฝั่งตรงข้ามแบบนี้ค่ะ จับแล้วก็หันมุมขึ้นด้านบนค่ะ แล้วก็จับมุมฝั่งขวา ยกทับฝั่งซ้ายอีกเหมือนเดิมค่ะ จากนั้นก็นำไม้มากลัดเหมือนเดิมเลยค่ะ ต่อไปมุมที่สามค่ะ ปาจะเริ่มจากมุมทางด้านขวานะคะ เราก็จัดให้อยู่ระหว่างกึ่งกลางมากที่สุดค่ะ ก็ยกมุมขวาทับมุมซ้ายอีกเหมือนเดิมค่ะ และสุดท้ายมุมที่สี่ค่ะ จับให้ตรงกับมุมที่สามค่ะ ค่ะ แล้วเมื่อเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้ในส่วนของกระทงใบตองสี่มุมในลักษณะนี้ค่ะ สวยงามแล้วก็น่ารักมากๆ ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับป๊าด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ